สวัสดีค่ะ ดิฉันนางฐานิตาสมรูปนะคะ วันนี้ได้ทำการจัดการเรียนการสอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย รหัสวิชาทสองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ ในเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ สิ่งที่ดิฉันคิดว่าทำได้ดีในวันนี้ก็คือ การอธิบายเนื้อหาการเรียนรู้ก่อนทำกิจกรรมนะคะ คืออธิบายให้นักเรียนเข้าใจชัดเจนก่อนที่นักเรียนจะลงมือทำ คิดว่าตัวเองอธิบายได้ชัดเจนแล้วก็เด็กสามารถเข้าใจได้นะคะ ในเรื่องที่ดิฉันอธิบายไป ส่วนสิ่งที่ควรจะปรับปรุงในวันนี้ เท่าที่ดูจากการทำใบงานการอ่านจับใจความของนักเรียนนะคะ จะมีนักเรียนอยู่จำนวนสองคนนะคะ สองคนที่ไม่สามารถเขียนเหตุการณ์สำคัญได้ ซึ่งเท่าที่ทราบเด็กสองคนจะเป็นเด็กที่อ่านไม่คล่องนะคะ อ่านไม่คล่องแล้วเนื้อหาที่นำมาใช้ในการอ่านครั้งนี้จะเป็นเนื้อหานิทานชาดก ซึ่งจะมีความเข้าใจยากนิดนึง แล้วเรื่องมันก็ยาวเกินไป คิดว่าครั้งต่อไปจะปรับเอาเนื้อหาที่ง่ายกว่านี้สำหรับเด็กที่อ่านไม่คล่อง คือจะระบุเป็นคนไป ส่วนคนอื่นๆก็ทำได้ไม่มีปัญหา แต่จะมีคนที่อ่านไม่คล่องอยู่จำนวนสองคน สองคนที่ไม่ยอมเขียนในเรื่องของลำดับเหตุการณ์สำคัญ คิดว่าตรงนี้เป็นปัญหาที่ยังยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร ครั้งหน้าว่าจะปรับในเรื่องของเนื้อหาที่นำมาใช้ในการอ่านจับใจความระบุให้เฉพาะเด็กที่อ่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ